รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ปัญหาการจราจรติดขัดยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของหลายเมืองทั่วโลกรวมถึงเมืองไทยด้วยนะครับวันนี้มาดูผลการจัดอันดับเมืองที่ประสบกับปัญหาความแออัดจากสภาพการจราจรติดขัดที่สุดในโลกในช่วงปีที่ผ่านมาครับ จากการสำรวจความแออัดในสภาพการจราจรของเมืองต่างๆทั่วโลกประจำปี 2019 ที่ผ่านมาโดย Elix ที่ได้ทำการประมวลผลจากซอฟต์แวร์นำทางอย่างเช่น GPS Google Map และข้อมูลจากอุปกรณ์นำทางต่างๆภายในรถยนต์โดยครอบคลุมการสำรวจใน 7 ทวีปรวม 43 ประเทศทั่วโลกกว่า 975 เมืองโดยประเมินจากจำนวนชั่วโมงที่เสียไปบนท้องถนนต่อปีและจำนวนไมล์ความเร็วที่รถวิ่งต่อชั่วโมงไปจนถึงความสะดวกในการเข้าถึงทางจักรยานและขนส่งสาธารณะตลอดจนความสามารถในการจัดการอุบัติเหตุบนท้องถนนจากผลการสำรวจพบว่าเมืองที่มีปัญหาการจราจรติดขัดแออัดมากที่สุดในโลกได้แก่อันดับ 5 เมืองเซาโปโลประเทศบราซิลซึ่งคนที่นั่นต้องเสียเวลาบนท้องถนนเฉลี่ย 152 ชั่วโมงต่อปีและมีความเร็วในการเดินรถอยู่ที่ 13 ไมล์ต่อชั่วโมงอันดับที่ 4 เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีที่ผู้คนต้องเสียเวลาบนท้องถนน 153 ชั่วโมงต่อปีและมีความเร็วการเดินรถอยู่ที่ 11 ไมล์ต่อชั่วโมงอันดับ 3 เมืองเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโกที่ผู้คนต้องใช้เวลาบนท้องถนน 158 ชั่วโมงต่อปีด้วยความเร็วการเดินรถอยู่ที่ 12 ไมล์ต่อชั่วโมงอันดับ 2 ได้แก่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลที่ผู้คนต้องเสียเวลาบนท้องถนนเฉลี่ย 190 ชั่วโมงต่อปีโดยส่วนหนึ่งมาจากปัญหาพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่เป็นภูเขาประกอบกับเส้นทางสัญจรที่ยังมีน้อยส่วนอันดับ 1 เมืองที่มีการจราจรแออัดที่สุดในโลกในปี 2019 ได้แก่กรุงโบโกตาเมืองหลวงของประเทศโคลัมเบียซึ่งผู้คนในเมืองหลวงแห่งนี้ต้องเสียเวลาในการจราจรบนท้องถนนเฉลี่ยมากถึง 191 ชั่วโมงต่อปีเชียวละครับส่วนกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยติดอยู่ในอันดับที่ 33 ของเมืองที่มีปัญหาการจราจรแออัดมากที่สุดในโลกและกรุงเทพยังอยู่ในอันดับที่ 3 ของทวีปเอเชียในฐานะเมืองที่มีการจราจรแออัดที่สุดโดยผู้คนในกรุงเทพจะต้องใช้เวลาบนท้องถนนเฉลี่ยอยู่ที่ 90 ชั่วโมงต่อปีครับ นั่นแหละครับจราจรติดขัดก็ยังคงเป็นปัญหาอมตะที่ยังแก้กันไม่ตกของหลายเมืองทั่วโลกรวมถึงกรุงเทพมหานครของไทยด้วยครับ